สวัสดีครับ วันนี้เรามาซ่อมไฟครับ ไฟเพดานครับ เห็นไหมสองมาดูวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟง่ายๆนะครับหนึ่งจะต้องมีบันไดเพราะมันสูง แล้วก็ไขควงวัดไฟ คีมจับสายไฟครับ เราจะไม่เอาไฟลงนะครับ อ่ะถือไว้ก่อน เริ่มกันเลย วิธีการก็เป็นโคมไฟนี้นะครับ เราให้ขันน็อตตัวนี้ออก มันเสียบ่อยครับ ตัวนี้มันเป็นกระจก กระจกก็อ่ะนี่ก็ถือไว้ มาบนเก้าอี้เออ เนี่ย ตัวเดิมมันจะเป็นหลอด หลอดนีออนนะครับ เราจะเอาออกทั้งหมดนี้นะครับ เราจะไม่เอา เราจะไม่ใช้บาลาดด้วยนะครับ ต้องเช็คสวิตช์นะครับ เช็คไฟเนี่ยครับ มีมีมันนานแล้วนะกรอบหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ นี่คือสายไฟนะครับ สายสองเส้นนี้ เพื่อป้องกันก็เลยจะใช้คีมนะครับในการถอดนะหรือจะตัดเลยก็ได้นะครับนะมันกรอบหมดแล้วนะครับ กรอบหมดแล้วครับ ให้ให้คลายสกรูออก ซูมเข้ามาใกล้ๆก็ได้ตรงนี้ ระวังนะครับตัวนี้มันไม่มีไฟหรอกนะครับ เพราะว่าตัดไฟแล้วนะครับนี่มันขาดหมดแล้วนะครับ สายรุ่นเก่าก็จะมีสายสีขาวกับสายสีดำเนาะมันกรอบพลาสติกแตกหมดนะครับอ่าสักครู่ส่องไฟมาใกล้ๆดูสิเห็นไหมมันมืดนะครับคีมนะครับ เพราะว่าคีมตัดเลยแล้วค่อยทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ปอกสายใหม่อ่าโอเคนี่เช็คไฟนะครับ เราเช็คไฟก่อนนะครับ มันจะมีที่ที่วัดอยู่อ่าไม่มีไฟอ่าไม่มีไฟครับ ไม่มีไฟครับ ปลอดภัยครับ เราก็จะเอาหลอดนี้ออกเลยนี่แค่นี้ แค่นี้ครับอ่ะตัวนี้จะเอาไปทิ้ง เสร็จแล้วบาลาดนี้จะเอาออกเลยก็ได้ หรือเราจะไม่ใช้อ่ะเอาหลอดใหม่มาผมหลอดใหม่จะเป็นหลอด แอล อี ดี มามานี่มานี่ ซื้อมาใหม่ครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ ราคา สองร้อยแปดสิบ บาท ดูสิ ไม่ใช่ธรรมดานั่น เนี่ย หลอด แอล อี ดี
อ๋อ
เป็นวงจรใหม่ เป็นการเชื่อมต่อก็เชื่อมต่อง่ายๆครับเนี่ย แค่เอาสายสีดำกับสายสีขาวจิ้มเข้าตรงนี้นะครับ ไขควงก็จะใช้ไขควงแฉกหรือแบนก็ได้ตรงนี้เล็กๆนะครับ ทีนี้ก็จะมีตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็กนะมาดูกัน แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้ ตัวนี้เป็นแม่เหล็ก อ่า ตัวนั้นหลุดออกไปแล้วไม่เป็นไร เนี่ย มันก็จะติดเลยนะครับ เป็นแม่เหล็กง่ายเลยนะครับ แล้วก็เอาทิศทางที่ให้มันต่อสายง่ายก็แล้วกัน
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board.
เออ ตัวล็อกออกไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ใช้ อ่า ลองเทสดู อ่ะครับ โอ้ อันนี้เลย สว่าง เราจะใส่ครอบไหม
ใส่
อ่า ครอบมา นี่ครับ สว่างเลยทีเดียวนะครับ หลอดนี้ หลอด แอล อี ดี ถ้าใส่ฝาครอบมันก็จะลดความสว่างลง นี่ เปลี่ยนง่ายๆครับ เปลี่ยนง่ายๆ นี่ แล้วก็เอาใส่ไปเลย ใส่ไปนี่เลยครับ เห็นไหม
ไม่ชินเลยอะ
ตัวนี้มันงอเนาะ ตัวนี้ต้องวัดเข้าข้างใน ตัวล็อกหลอด หลอดไฟเก่า
ไหน
ตัวเก่ามันเป็นหลอด หลอด อ่า นีออน เนี่ย
ปรับสีได้ไหม
ปรับสีไม่ได้ รุ่นนี้ อ่า ลองปิดเปิดใหม่ มืดตึ๊บ โอเค โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ในการเปลี่ยนหลอดไฟในห้องลูกสาวครับ สวัสดีครับ